สบายดีเพื่อนๆมือนี้นคุณนด้อยได้มีโอกาสรวบรวมวิดีโอและหูผาธรรมศาสตร์บานเกิดว่ามันจะมีอย่างไรสนใจมีอย่างไรตาเบิงตาบมเนนะแต่ละจุดแต่ละบอนว่ามันจะเป็นจงังไดและสิพาทุกคนไปหูจักสถานทีต่างๆที่ว่าพุ้งเฮ้าไปว่ามันจะมีสื่อเสียงเฮียงน้ำาจางังไดและประวัติความเป็นมาของแต่ละสถานทีที่เคยได้ยิน ผู้เฒ่าผู้แก่เพื่อนเราให้ฟังและจะเป็นแนวไรจะพาทานผู้สมทุกทานไปติดตามหักสมไปพร้อมๆกัน ธดับที่หนึ่งทร,รงูใหญ่ธร,รพญนาหรือทางบ้านเคาเอ่นว่าอบ,บีบีก็แปลว่างูเนาะอบก็แปลว่าทรรแสดงว่าทรรงูอบ,บีก็เป็นทรรหนึ่งที่ทางบ้านพวกเขาเคยเล่ากล่าวค้านกันมาว่าเป็นทรรงูมีก็เมนหีนที่อยู่ภายในทรรซึ่งมีหุบห่างลักษณะคล้ายงูหรือพญนาซึ่งทางบ้านมีเรื่องเล่ากันว่า งูตัวนีได้กินลูกของหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังตักเขาในเหล่าเขาและได้ปะลูกของตนไวอยู่กล่องกระรางหลังจากเพิ่นตักเขาแล้วก็ได้ลงมาแต่เหล่าเขาบัางอื่นมาเจองูใหญ่แต่โ่เห็นหลูกเจ้าของหลังจากนั้นเราก็ได้ตัดสินใจจับเอาควันมาพาเบิ่งถ้องงูแล้วก็เห็นหลูกเจ้าของแต่ลูกเพิ่นก็ิดเสียชีวิตไปแล้วหลังจากนั้นจึงเกิดเป็นมังลึก พาะคนและงูเห็ดพิษฝาพิษดินมังลึบมังลึบน่าจะเป็นลักษณะแบบขืนซึนามิฝาห้องฝนตกดินถล่มมืดมัวทั่วฝ่าทั่วดินแล้วทุกอย่างก็กลายเป็นหินเบิดนับแต่เหอนซานบานซอกนั่นคือมังลึบตามความเสือและย่างเข้าไปอีกประมาณ10บเมตรก็จะเห็นเป็นปองหู้สมัยตะขีก็จะมีนม้ำไหลผ่านหลอดพื้นทำตลอดเวลา ความเสือของคนล่าก็่าจะเมนหูพญานาแต่สมัยปัจจุบันหูดังกล่าวโบมีหนามไหลผ่านแล้วเพราะมีคนบวังดีหลักมาขุดมางัดแงะตัวงูมาลบก,กวนเพิินเห็ดในเพิินบอยูก่กสิประมาณนี้เนาะอยู่ภายในก้ำกวก็จะมีหนาพาและธรรมศาสที่มีสายหนามไหลผล่านออกมาจากอบิ i, ประมาณร้อยเมตรก็จะได้พบหนาพาแบบนี้สวยๆงามๆให้ได้บึงได้สุ่มกัน ที่นี่เป็นป่าเขาที่อุดมสมบูรณ์นี่คงใหม่ลายหอยปีที่ยังคงเลือให้เห็นเพราะที่นี่ห่างไกลจากความเจริญห่างไกลจากเส้นทางรถเห็ดให้คนบส่สาะารถมาตัดเอาใหม่เอาเมื่อ,อดาเพอสนั่นที่นี่จึงเป็นป่าที่ยังอุดมสมบูรณ์และเงียบสงบมีแต่เสียงธรรมชาติลำดับที่สอง โ,โออบโนก็คือถ้ำโนกเตือนทางมาจากโอบีประมาณ200เมตรก็จะมาพบอบโนต่ออบโนอก็เป็นถ้ำหนึ่งที่สมัยสงครามหลุงพอหลุดแม่เคยมาหลี่หลูกระเบิดมาหลี่ยนอยู่ภายในถ้ำเพื่อเอาตลอดจากหลุกระเบิดในสมัยสงครามเียนนามอบโนโอ๊บโนอก็จะมีลักษณะเลือกกว่าโอบีและกว้างกว่าโอบีอยู่ภายในถ้ำอบโน่ก็จะมี ยินหอยสวยๆงามๆแบบนี้ให้เบิ่งให้สมเสียดายที่ทีมงานเฮาโบมีสปอไ์และโบมีกล่องกล่องที่ใส่ทายก็เป็นเพียงกล่องโทรศัพท์ธรรมดาซื่อส,ส,สนัดจึงห็นแอบผ่าโบคอยชัดเจนปานในอยู่บนฝากทำพวกเฮาก็จะเห็นหมอเห็นไทยบ่อนก็ทิมพีนหน่าจะแมนแต่สมัยสงามที่ยังลุงเรือให้หนเพียงกระดูกเล็กๆน้อยๆแต่ทีมงานเฮาก,ก็ขอเข้ามาขอทายหูเป็นได้หนึ่ง บานที่เสียชีวิตโดยที่พู้หูสาเหตุในปากทมทาม,ามผู้ใดเป็นคนขี้อยาลับรองว่าร้อนแน่นอนอออออต่อไปพวกเราก็เดินทางลงต่อประมาณ3 0 0เมตรก็จะพอหนามต้นตาดซื้อของตาดเมันตาดแซงกอร์จึงซื้อตาดก็ต้องได้ออกเสียงภาษาอังกฤษหนึ่งเนาะแซงกอร์แซงกอร์ ตาดแช่งกอรก็เป็นตาดหนึ่งเนาะเป็นน้าตกข้องน้าด่างซึ่งมีน้ำไหลผ่านตลอดปีสมัยยังหน่อยเคยมาลินเคยมาอาบเคยมาใสาเ่เบ็ดเพราะว่าตาดแช่งกอรมันอยู่ไกลกับไฮของข่อยเองเนาะยางลงไปตามน้าด่างประมาณ6 7เ,เมตรก็จะพอตาดอีก2องตาดเลียนทิดกัน รับที่สามแมนโอเปียร์โอเปียร์โอเบียร์ก็เป็นถ้ำหนึ่งที่อยู่ใกล้กับหน้าต้นตาดแซงกอร์ถ้ำโอเบียร์เป็นถ้ำที่ขนาดหน่อยวัใหญ่ปันใดแต่สมัยสงครามเพื่อนกำมลรี่ยนลีระเบิดอยู่ในถ้ำนี้เซนกันซึ่งตอนนั้นถ้ำโอเบียร์ก็ตะกี้ก็เป็นไฮเป็น่วนของข่อยเองแต่ปีทางไฮปีนี้เป็นปีทีแม่ของข่อยเสียชีวิต หลังจากพวกห้องไปเข้าไปชมโอเบอียแล้วพวกห้องก็ได้เดินทางลงต่อตามสายหนาด่างหรือดากด่างอยากกินลมชมวิวตามสายหน้กก็จะมีหนามตกหน่อยใหญ่สุดถ้าบรคเคยได้มีเวลาถ่ายเพราะว่าทางมันหกนแกน่แล้วกันเดินทางไกลและเดินทางลงไปอีกพวกห้องก็จะได้พาะตาดสะเกา็า ตาดสะเก้วก็เป็นตาดหนึ่งอีกที่ยังคงสวยสดงดนงามคือสมัยตะกีเนาะว่าสมัยตะกีเราก็เคยมาลินเคยมาหากินแ่่า้าพวกห้่งยางลงไปตามซ้ายหนาก,ก็คงจะได้พบตาดอีกน้ำงามแบบนี้อีกหลายเสียดายเฮางยางทางหลัดเพราะว่าทางมันห แล้วพวกเราก็เดินทางลงจนหอดเชคมานมาตั้งแคมป์ต่อคืนหนึ่งอยู่น้องร่างน้องร่างก็คือทาร่างก็เป็นอีกฐานหนึ่งที่เหมาะสมแก่การตั้งแคมป์นอนพอักผ่อนทำกลางสายหนามทำกลางธรรมชาติที่เงียบสงบเนาะเอาไปเจริฐานผ้ซมหลังจากการได้ชมได้บึงทานที่ต่งตางๆาถ้าถึออกถือใจก่อน กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อให้กำลังใจไปคิปต่อไปขอขอบใจ